ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมก็เพจบัวไข่พี่เดชโดนปิดไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยกันในฐานะของ Kanimiso กันให้เต็มที่ไปเลยนะครับผมอ่ะทีนี้ในวันนี้เราจะมาลุยกันในหัวข้อของ Grand Assault กัน โดยเฉพาะในเรื่องของตั๋ว Grand Assault นะครับที่มีหลายๆคนที่ปัจจุบันก็ยังไม่เข้าใจ แล้วก็จริงๆเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว แต่ว่าคลิปนั้นคนไม่ค่อยดูสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่กันเลย แล้วก็จะอัปเดตกันจนถึงล่าสุดของญี่ปุ่นนะครับ ในส่วนของข้อมูลอ้างอิงตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะขอเริ่มพูดถึงในเรื่องของความแตกต่างของอ่าไอตัว raid สองแบบของทางเกมนี้ก่อนเลยก็คือ Grand Assault กับ Total Assault นะครับ ก็ Grand Assault จะมีอยู่ สาม สีเกราะให้เราตี แต่ Total Assault จะมีเพียงแค่สีเดียวให้เราตีอ่าสิ่งถัดมาที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยคือในเรื่องของของรางวัลนะครับ ก็ในส่วนของ Grand Assault อ่ะมันจะได้มาเป็นตั๋วกาชาฟรี สิบ roll ที่มีวันหมดอายุนะครับ ซึ่งในตั๋วตรงเนี้ยไม่ว่าคุณจะจบอันดับที่เท่าไหร่ อย่างน้อยๆถ้าคุณมีการจัดอันดับคุณจะได้รับตั๋วส่วนนี้มานะครับผม แตกต่างจากทางฝั่งของ Total Assault ที่จะมาอ่ามีการแข่งอันดับกัน ก็คือจะขึ้นอยู่กับว่าคุณจบในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรางวัลเป็น หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับผมในส่วนตรงนี้ ต่อมาจะเป็นเรื่องของความสบายของทาง Grand Assault เมื่อเทียบกับทาง Total Assault นะครับ ก็คือมันจะสามารถ skip ได้ทุกวันเลยหลังจากที่เราผ่านความยากในระดับนั้นๆ ครั้งแรกไปแล้วนะครับ แต่ในขณะที่ทางฝั่งของ Total Assault ตรงนี้มันจะมีความแตกต่างก็คือ เราจำเป็นจะต้องผ่านความยากระดับนั้นๆในแต่ละวัน แล้วพอพ้นวันไปปุ๊บมันก็จะมีการ reset ถ้าเราต้องไปตีให้ผ่านอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่ให้มันสามารถ skip ในความยากระดับนั้นๆได้นะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของความยากนะครับ ก็ในส่วนของ Grand Assault เราสามารถเลือกความยากที่เราต้องการตีได้ทันที ซึ่งจะแตกต่างกับทาง Total Assault ที่เราจะไม่ต้องไต่จากข้างล่างสุดขึ้นไปข้างบน ในระดับที่เราต้องการจะตีอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมาจะพูดถึงในเรื่องของการใช้งานตั๋ว Grand Assault กันก็จริงๆ เรื่องนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงของเดือนมีนาที่ผ่านมาก็คือในช่วงของตู้เร็วกันนะครับ ก็จะมีคำถามที่เจอค่อนข้างบ่อยเลยก็คือไอ้ตั๋วของเดือนมีนาเนี่ยสามารถเปิดในช่วงของตู้เร็วกันทันหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำคลิปแยกกันไปแล้วนะครับ ก็ได้ได้คำตอบกันไปแล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราพูดถึงในส่วนนี้กันในช่วงเดือนที่เหลือ แล้วก็ในเรื่องของกฎการใช้ในเรื่องของตั๋ว Grand Assault กันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยผมจะให้มาเป็นข้อมูลก่อน ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูล อันนี้ก็คือเราจะสามารถรับในเรื่องของตั๋วใบนี้ได้ หลังจากจบซีซั่นนั้นๆไปแล้วอ่ะอย่างเช่นในช่วงรอบของไคเทนเจอร์เดือนเมษาตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ซึ่งเราจะสามารถรับตั๋วใบนี้ได้อะวันที่ สามสิบ เมษาช่วงเวลาหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งข้อมูลที่คนจะต้องรู้ไว้นะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของวันหมดอายุ ก็คือไอ้วันหมดอายุอันนี้มันจะถูก fix ไว้แล้ว ไม่ว่าคุณจะออกมาเร็วหรือช้า มันจะถูก fix เอาไว้ ก็คือจะหมดเท่ากันแน่นอนนะครับผมซึ่งวันหมดอายุตรงนี้ก็คือจะเป็นในช่วงสิ้นเดือนถัดไปอ่าอ่าอย่างเช่นในช่วงของอ่ารอบไคเทนเจอร์เนี่ยมันเป็นช่วงของเดือนเมษาฉะนั้นมันจะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาก็คือเป็นช่วงเดือนถัดไปช่วงเวลาก่อนสี่ทุ่มนะครับผมในส่วนนี้ เอาโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงช่วงตั๋วแต่ละเดือนเลยว่ามันจะหมดอายุภายในช่วงวันที่เท่าไหร่แล้วก็สามารถเปิดตู้ไหนได้บ้างโดยที่เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอันแรกผมอาจจะอธิบายค่อนข้างละเอียดหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะอย่างในช่วงเดือนเมษายนนี้อ่ะเราก็เจอเป็นบอสแคเรนเจอร์นะครับซึ่งช่วงเวลาที่เจอก็ที่ผ่านมาคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษาแล้วเราจะสามารถรับตั๋วได้วันที่ สามสิบ เมษาช่วงเวลาหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปโดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาช่วงเวลาก่อนสี่ทุ่มอ่ะเข้าใจในส่วนนี้กันแล้วนะครับว่าในเรื่องของข้อมูลเป็นยังไงแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าตู้ที่สามารถเปิดได้ในช่วงของเดือนเมษามีอะไรกันบ้างก็จะมีทางอ่ามิสกะโชคุโฮนะครับที่สามารถใช้ตั๋วใบนี้เปิดได้แล้วก็จะมีทางยูคาริซาโอริฮิโยริแล้วก็จะมีทางเรนเงะกับคิเคียวนะครับโดยที่อ่าในสองคนหลังเนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องใช้ไอ้ตั๋วใบนี้เปิดก่อนเวลา สามสิบเอ็ด พฤษภาก่อนสี่ทุ่มนะครับถ้าไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดอันเนี้ยแต่ว่าเราไปเปิดในช่วงวันที่หนึ่งมิถุนาไอ้ตั๋วใบนี้มันก็จะหายไปทันทีอ่ะน่าจะพอเข้าใจกันในส่วนนี้กันแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวที่เหลือก็น่าจะรันกันไปเร็วๆเลยในส่วนของตั๋วแต่ละเดือนอ่ะต่อมานะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของตั๋วเดือนพฤษภาตั๋วเดือนพฤษภาเราได้เจอกับบอส เอช โอ ดี นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาโดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผมแล้วตั๋วใบนี้จะสามารถเปิดตัวละครอย่างทางคิเคียวเรนเงะเอมิชุดว่ายน้ำแล้วก็จะมีทางฮิมารินะครับและทีนี้อ่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปในเรื่องของไทม์ไลน์กาชากันไปก็น่าจะพอจำกันได้ว่าไอช่องว่างตรงนี้คืออะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปมันมีสาม solution ที่เกิดขึ้นได้ในส่วนตรงนี้แต่อันนี้ผมจะอ้างอิงจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเป็นหลักไปก่อนนะครับในส่วนตรงนี้นอกจากนั้นก็จะมีทางเนรุคารินอาซึนะแล้วก็อากาเนะชุดบันนี่นะครับที่สามารถใช้ตั๋วจากเดือนพฤษภาเปิดได้อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในเดือนมิถุนาอ่าตั๋วจากเดือนมิถุนาเนี่ยครับเราจะได้ตีกับทางบอสกอฟนะครับซึ่งจะได้เจอกันในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มิถุนาโดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับผมซึ่งตั๋วใบนี้สามารถเลือกเปิดได้ค่อนข้างจะหลายตู้อยู่ในช่วงเวลาตรงนี้นะครับก็จะมีทางเนรุคารินอาซึนะอากาเนะบันนี่นะครับแล้วก็จะมีทางฮาเระโคทามะชุดแคมป์จากนั้นก็จะเป็นในช่วงของอารุมุสกิคาโยโกะฮารุกะแล้วก็เซริกะปีใหม่นะครับผมต่อมาจะมาเป็นทางอาซึโกะมิซากิแล้วก็จะปิดท้ายการใช้งานตั๋วของอ่าตั๋วใบนี้ที่อาโกะชุดเดรสมาโกโตะแล้วก็อิโรฮะนะครับผมต่อมาจะเป็นในส่วนของเดือนกรกฎาคมอ่ะในเดือนกรกฎาคมตรงนี้มันจะเป็นการเจอกับบอสชิโรคุโระนะครับแล้วก็จะเจอในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมโดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา และทีนี้มันจะมีตู้ให้เลือกเปิดค่อนข้างระดับหนึ่ง ก็จะมีทางอาโกะชุดเดรส มาโกโตะ อิโรฮะ ฮินะชุดเดรส โฮชิโนะชุดว่ายน้ำ เซรินะกับฮานาเอะชุดคริสต์มาส จิฮิโร่ เซนะ มิเนะ แล้วก็จะเป็นทางอารุกับทางคายโกะชุดเดรสนะครับ ซึ่งจริงๆ ไอ้ตั๋วใบนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะไปใช้กันตั้งแต่ในช่วงของอาโกะหรือไม่ก็ทางฮินะกันแล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้ ต่อมา ก็น่าจะเป็นในส่วนของอ่าเดือนสิงหา เดือนสิงหาเนี่ยเราจะได้เจอกับบอสไคเรนเจอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก สิงหา โดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบ กันยา แล้วไอ้ตั๋วใบนี้มันมีตู้ให้เลือกเปิดค่อนข้างจะน้อยอยู่พอสมควรนะครับถ้าอ้างอิงจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นในช่วงอ่าเวลาไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเพียงแค่อารุกับคาโยโกะชุดเดรส แล้วก็จะเป็นเซตอ่าปีใหม่ อย่างทางฟูกะฮารุนะ แล้วก็อาการิชุดปีใหม่นะครับ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยทางอุยฮินาตะ แล้วก็ซากุระโกะนะครับผมสำหรับตั๋วเดือนกันอ่าเดือนสิงหาอันนี้ ต่อมาจะเป็นตั๋วเดือนกันยา ตั๋วเดือนกันยาเนี่ยเราจะได้จากการตีบอสบีน่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กันยา โดยที่ตั๋วใบนี้จะหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับ ซึ่งมีตู้ให้เลือกเปิดค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยในช่วงตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีทางใครกันบ้าง ก็จะมีทางอุย ฮินาตะ ซากุระโกะ ซึบากิชุดไกด์ อุมิกะ อิซึนะ มิโมริ คาซึสะ อ่า เรสะ นัตสึ แล้วก็จะมีตัว limit ที่กลับมา rerun หนึ่งรอบนะครับ ก็จะมีทางนางิสะกับโทกิ แล้วก็จะมีทางโคยุกิ อ่า แล้วทีนี้ก็จะเป็นเซตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่างทางคาซึสะกับโยชิมิชุดวงดนตรีที่เป็นตัว limit เช่นกัน แล้วก็จะมีทางอาโกะ ที่เข้ามาให้เราเปิดได้สำหรับตั๋วเดือนกันยาตรงนี้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายอ่ะ ในเดือนนี้ข้อมูลยังมีไม่ครบ จะมีอยู่ประมาณแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ก็คือจะมีทางอ่าเดือนตุลานะครับ จะเป็นการตีกับบอสเกโกเรียส ซึ่งอ่าทางบอสเกโกเรียสตรงนี้จะได้เจอในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลา แล้วตั๋วจะหมดอายุในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็จะ สามารถใช้เปิดทางคาซึสะกับโยชิมิชุดวงดนตรีได้ มีการเปิดอาโกะได้ แล้วก็อันนี้ยังไม่มีการยืนยันจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่เราเห็นกันเวลาที่มีอีเวนต์ถาวรเข้ามา ก็จะมีตู้ในช่วงนั้นเข้ามา ฉะนั้นผมก็ใส่เอามาอ่าเอาไว้ให้ก่อนเลยก็จะมีทางอิโรฮะ ซุคุโยะ คาโฮะ แล้วก็ไคเดะนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นอีกครึ่งเดือน อันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาให้เลือกเปิดอีกในส่วนตรงนี้นะครับผม แต่อันนี้เราก็อัปเดตให้จนถึงล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนะครับผม โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวต่อมาผมจะสรุปในเรื่องของการใช้งานตั๋วแล้วกัน ออกมาให้เห็นเป็นภาพใหญ่ๆ เผื่อใครอยากจะ save เก็บเอาไว้ แล้วก็มาใช้ในการวางแผนว่าควรจะใช้กับตู้ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ซึ่งอันนี้ผมจะลากยาวมาทั้งหมด เจ็ด เดือนเลยสำหรับตั๋วในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ จะเห็นมุมซ้ายบนนะครับผมจะเขียนว่าเป็น ticket from ก็คือตั๋วจากเดือนนั้นๆ ไม่ใช่ว่าเป็นตารางไทม์ไลน์กาชานะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ตารางไทม์ไลน์กาชา ไปดูอีกคลิปหนึ่งมันจะเป็นคนละแบบกันในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีช่วงว่างๆอยู่ ก็อย่างที่บอกไป อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูว่าทางเกมจะทำอะไรกันบ้างในส่วนตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ วันนี้ก็น่าจบลงกับในเรื่องของอ่าการใช้งานตั๋วแกรนด์เรดบอสครับก็หวังว่าในคลิปนี้จะช่วยเหลือกับผู้เล่นหลายๆคนในการวางแผน ที่จะใช้ในการประหยัดเพชรด้วยการใช้ในส่วนของตั๋วกาชาตรงนี้ ไปอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมก็ในวันนี้ถ้าใครถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนี้ไว้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ใต้คลิปได้เช่นเดิมส่วนในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ